มึงกลับมาทำไม
Got my phone.
เบิ้งมันกลับมาอีกแล้ว ฮะ
Got my phone, Mum.
อยู่ไส เว้ย
Got my phone. Why are you blaming me?
โอ้ กูละงึดบักหลวงพ่อ
Oi! Oi! Good night.
Good night สี่รอบแล้ว มึงไปบ่ฮอดเฮือนจักเทื่อ
เจ้าของ ตื่นเช้าด้วย
กูละงึดหลาย เอาอีหลีเด้ Good night Good night Good night อยู่จั่งซี้ล่ะหมู่เจ้าเอ้ย ซ้ำสิหลับซ้ำสินอนได้ กูก็เลยลืมซ้ำว่ากูเว้าฮอดใดเรื่องของเอี้ยนั่น เรื่องของหนูเจดน่ะ ห่วย เออ มันโพดอีหลีเด้ เดี๋ยวก็ Good night แม่ Good night โอเค อยู่บ้านคือกัน อยู่บ้านเหมือนกันหมู่เจ้าค่ะ กว่าหลวงพ่อจะนอนได้ อันนี้คือเรื่องจริงเลยค่ะ ถามทุกคนเลยก็ได้ ถามอันตีเบิ่งก็ฮู้ Good night เป็นร้อยรอบ มันก็ยังบ่ทันได้นอนอยู่ ย่างกายจั่งซี้ สมมุติว่าจะไปดื่มน้ำ กินน้ำ Good night โอเค บัดนี้ลืมมานั่นอันนี้อีก ย่างกาย Good night Mom, Good night โอเค Good night Stick โอเค Good night Jaden, Good night Auntie, Good night Uncle, Good night, Good night ทุกคน ทุกคน Good night อ่ะ ก็ลืมอีก เดินกลับมา Good night Mom, Good night ห่างเทื่อ มันปิดไฟนอนแล้วนะทุกคน อันนี้คือเรื่องจริงนะ ปิดไฟนอนแล้ว หมู่เจ้าขา เปิดประตูห้องแม่เข้ามา Mommy good night คือลูกกูเป็นอะไรกับ good night มากไปเนี่ย เดินผ่านเหมือนกันค่ะหมู่เจ้าขา สมมติว่าเขาเดินผ่านในช่วงกลางวันอย่างนี้ Hi Mom, Hi Mom เดินผ่านไปอีก Hi Mom, Hi Stick โอเค แม่ก็ Hi แป๊บหนึ่ง เดินไปเอาอันนู่นอันนี่ ให้แต่เห็นหน้าแม่ Hi Mom, Hi Stick, Hi Jaden, Hi Jaden, Hello Jaden, Hi Jaden โอเค แม่ก็เข้าใจว่าหยอกน้อง ขับรถผ่านหน้าบ้าน Hi Mom โอเค ลูก แม่เข้าใจ อันนั้นอีก อันนี้อีก นั่งอยู่ของเพิ่นจังซี่ Hi Mom ลูกกูเป็นอย่างสูลูกกูก็คือแบบเสพติดการทักทายแบบนี้บอกเอาเป็นนี่ลองถามไอ้แก้วดูก็ได้ ถามมึงเบิดทุกคน Hi พี่คิม Hi Hi พี่ทิ Hi Hi uncle Hi Hi uncle Hi auntie
Hi bro.
เอออยู่กับพี่กะทิ Hi bro Hi Hi แบบสันทางมันเป็นอหย่างลูกกู นั่งอยู่จังสี่ก็คือกันหันมา Hi mom.
เรียนมึงเมื่อไหร่งานก็ Hi Hi uncle.
เออ
Hi พี่คิม Hi bro.
ไม่ ถ้าเราไม่ตอบกลับเขาเขาก็พูดอยู่อย่างนั้นแหละ
Hi.
ใช่ไหม
โอ้ต้องตอบกลับอ่ะ
อ๋อถ้าไม่ตอบกลับก็จะพูดอยู่อย่างนั้น
ใช่
ก็จะให้อยู่อย่างนั้น อ่าทุกคนนู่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 นฟังเอาค่ะ
Bro, why you not say hi?
เออเออเออ เป็นมุเจ้าขา
เขาบอกว่าทำไม uncle ไม่ตอบกลับเขาเลย
เออ
Hi uncle Hi uncle ก็คอยยุ่งอยู่แล้ว
คันบ่ตอบกลับมีการงอน
อีหลีเครียด Oh my God.
เออ Hi Hi แซง Hi ฮีโร่
เออ
Hi มาก็ Hi ย่างกายมาสิ Hi มาเด้ Hi โดรา
ให้ทุกคนอ่ะหลวงพ่อ
เขาเป็นคนมีมารยาท
มีมารยาทก็มีโพดก็สิมีบ่
หนูน่ารักเนาะ
เออ
โอ้ก็สิมีมารยาทก็เข้าใจอยู่ว่ามีมารยาทว่ามารยาทดีก็สิดีโพด ดีจนหนหวยเว้ย
อันนี้ขอกินต่อได้ไหม
โอ้อีหลีเด้มุเจ้าขา เข้าใจ
ไม่แม่บอกว่าให้อยู่กับพ่อ
หายจนเสพติดการหายไปแหล้วมุเจ้าขาเอออีหลีเด้